สวัสดีครับผม เช้านี้ก็พบกับลุยดะหนุ่มสุรินทร์เหมือนเดิมครับผม วันนี้มีแสงอาทิตย์ครับ มีแสง <laughs> มาเก็บกับกู้หนูเหมือนเดิมครับผม ว่าจะมีผลงานหรือไม่เนาะ ไปร่วมลุ้นพร้อมกันเลยครับผม ก่อนอื่นเนาะ พี่น้องที่ดูแล้วชอบอกชอบใจ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ไว้ด้วยนะครับผม เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ จากลุยดะครับผม หากินแบบบ้านๆ เนาะ ลุยดะหนุ่มสุรินทร์ หากินแบบบ้านๆ ครับ ตามวิถีของชนบทครับผม ไปเลยครับ ครับ มาแล้วครับผม ไซส์สวยครับ มาแล้วครับ มาแล้ว เก็บก่อนครับผม ทุ่งหญ้าสวยครับผม เขียวไปหมดเลยครับ ไปกันเลยครับ ไปต่อกันเลยครับ มาแล้วครับผม แต้มครับผม แต้มครับ จัดการแป๊บหนึ่งครับผม มาอีกแล้วครับผม ออกมาจากรูครับ เรียบร้อยครับผม เก็บก่อนครับ อ้วนเลยครับ มาอีกแล้วครับผม ไซส์สวยครับ เก็บก่อนครับ มาอีกแล้วครับผม พันเลยครับ พันเลยครับผม เก็บก่อนครับ ไซส์ใหญ่ครับอันนี้ ไซส์สวยครับ เก็บก่อนครับ ให้ตีหลุดครับผม กับกระเด็นเลยครับ เก็บก่อนครับ มาอีกแต้มแล้วครับ นู่นครับ สายสวยครับผม หมดเต็มเลยครับ เก็บก่อนครับผม ก็เก็บกลับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวไปสรุปแต้มข้างบนกันครับ ทุ่งหญ้าสวยๆเขียวๆครับผม เดี๋ยวไปสรุปผลงานข้างบนครับผม วันนี้ก็สรุปผลงานครับผม ไม้ทุ่งหญ้าน้ำหอมดาวนี่ครับ ได้มา6แต้มครับผม ไถสวยๆครับผม ขอบคุณมากครับที่ติดตามลุ้นไปพร้อมกันเนาะวันนี้ ก็ได้มา6แต้มครับ ได้มา6แต้ม ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ6แต้มสวยๆครับ6แต้ม ยอดมากครับผม น้ำหอมดาวนี่ครับ รับประกันครับโดย Luy da หนุ่มสุรินทร์ครับผม <laughs> วันนี้ฝนไม่ตกครับผมก็ขอบคุณมากครับขอบคุณมากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะ ร่วมลุ้นไปด้วยกันก็ถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ครับอย่าลืม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมสำหรับเพื่อนใหม่เนาะ Subscribe ไว้เลยครับ เดี๋ยวจะมีผลงานดีๆมาฝากให้พี่น้องทุกท่าน ได้ร่วมลุ้นกันต่อไปครับผมจาก Luy da หนุ่มสุรินทร์ครับผมวันนี้ขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ